ครับครับครับ
ครับพี่ลินเนี่ย
เออ
คุณสลามครับผมหน้าตาหล่อเหลาเฉียวเนาะ
เอาดีพอตเตอร์พีวีตายไปแล้วตอนแรกยิงเรานะฮะ
โอเค ก็อันนี้
ลาก่อนนะผมขอให้โชคดีครับเผาแม่ง เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Minefest นะผมโอ้โหคนแม่งโคตรเยอะของโคตรๆนะครับผมนะฮะแม่งคนโคตรแน่นเลยครับวันนี้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ธนาคารนะฮะเราจะไม่เริ่มที่สปง spawn แล้วนะฮะมันกาก เจอคนกัน เจอคนปะ ไม่โดนปะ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  ทำไมไม่โดนปะ เออโดนแล้วเว้ยเยี่ยมกูสมูทด็อกนะฮะ วี เอส เอส นี่เป็นปืนอะไรที่โคตรตาร้าแรงนะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็ลงไปยิงคนเล่นต่อดีกว่าฮะอ่าโอเค เเหวอไปดิเหวอไปดิโอ้โหแม่ง มันว่ะโอเคได้ยิงคนแล้วก็มันนะแต่ว่าถ้าเกิดเราโดนยิงนี่เราจะไม่มันนะฮะโอเคแต่รอคนขึ้นมาก่อนครับ แล้วทางลงอยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมขออ่าลงไปด้านล่างก่อนนะฮะจะไปยิงไอ้นี่ไงพวกพนักงานธนาคารหาเงินเล็กน้อยถึงปานกลางฮะตรงนี้ อ่าลงมา อยู่นี่ปะวะ สวัสดีจ้าอุ้ยนัดเดียวนี่แหลกเลยนะฮะคุณผู้ชมกระสุนปืนนี่ถามผมว่ามีเยอะไหมมีแค่นี้นะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อเพิ่มเติมเอานะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนมา เดี๋ยวคนมาเยเบสจริงๆนี่ผมจะเรียกเรียกตีนนะแต่ว่าไม่เอาดีกว่าฮะ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเรียกตีนนี่คนจะมาเยอะเกินนะผมนะเราจะยิงไอ้พวกคนที่มันหลงมานะฮะ ไอ้ข้างล่างมีของตกปะเดาว่ามี ใช่ไหมนี่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้จะเก็บเบยเอานี่ไปฮะเราไม่เอาแนบของคนอื่นนะครับผม โอเค คิสเวกเตอร์ไม่เอาไม่เอาครับ โกลิสอีเกิลไม่เอาฮะ ไม่เอาครับผม ไม่เอาฮะ คิสเวกเตอร์ก็ไม่เอาเหมือนกันฮะผมจะไม่เอาปืนจากคนอื่นนะเนื่องจากผมก็จะเอาทำไมวะอาหารเอาไปด้วยให้ ให้อุมามิ <laughs> มันคงบอกไอ้ห่ากูไม่เล่นแล้วแม่งโอ้โหคนอย่างเยอะกี่ร้อยคนแล้วบ้างเนี่ย มันวูไม่น่าได้นะครับแต่ลองดู คุณไม่สามารถใช้คำสั่งนี้ได้อะโอเคแล้วก็จะลองไปบินหาคนอื่นดูครับผมนะฮะเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยเราโดนฆ่าเป็นว่าเล่นเลยนะฮะ เดี๋ยว part นี้เราจะไปฆ่าคนบ้าง เดี๋ยวภาพทำไมมองเห็นแค่นี้วะ ไม่ได้เรื่องนะครับ สักสิบแปดแม่งเลยฮะเอาไว้มองแบบการไกลให้ผมนะฮะเป็นคนมองกันไกลไงเออประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูสวนโคเคนกันดีกว่าครับผมนะฮะคนเยอะขนาดนี้เนี่ยคนไม่ได้มาเติมเงินเล่นอย่างเดียวแน่นอนฮะมันต้องมีคนที่แบบไปปล้นธนาคารธนาคารนะครับอย่างเมื่อกี้สองคนนะครับแล้วก็ ต้องมีคนไปโคเคนแน่นอนเว้ยเออเดี๋ยวลองดูนะครับจุดที่แล้วที่เราตายนี่ก็ใกล้ๆสวนโคเคนเลยนะฮะ อีกสี่ร้อยกว่าเมตรครับ แล้วก็บินมาก่อนครับอุ้ยมันจุด spawn นี่หว่าไอ้บ้ารีบบินหนีเลยฮะเอาเข้าไม่ได้อีกโถ่เอ้ย ให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จเราจะไปที่สวนโคเคนเนี่ยนะผมเนี่ย มันต้องมีคนไปนี่แน่นอนนะครับ แน่นอนเนอะโอเค เดี๋ยวขอบินไปก่อนครับผมนะวันนี้น้องซุยก็โทรมาแป๊บนึงครับผมแล้วก็นะ เฮ้ยคิดถึงจังเลยอ่ะเอ้ยไหนครับผม ส่วนโคเคนของเรานะครับส่วนสำหรับใครที่สนใจเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้ผมนะฮะรายละเอียดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นลิงก์โหลดหรือว่าลิงก์สมงสมัครอะไรเงี้ยนะครับเต็มๆเลยเนาะโอเค เรามานี่ครับ ตื่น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  มีคนด้วยวะ ไม่น่าจะมีนะฮะถ้าเกิดแบบนี้ เออทำไมไม่ยอมมากันวะ ไม่มีคนมาเลยมันหาเงินกันยังไงวะ เออคนเราเนี่ยฮะเดี๋ยวเราค่อยแวะไปธนาคารใหม่ก็ได้ครับผมคุณผู้ชมฮะ ยิงอันนี้กันเออผมแปลงร่างเป็นใน Firestorm ดีกว่า ขี้เกียจเป็นไอรอนแมนแล้วเบื่อ เป็นนี่ดีกว่านะฮะ ใส่แค่สามชิ้นเท่านั้นนะผมนะฮะรู้เหลือง รู้เหลืองเบย เอา กางเกงทหารใหม่บ้าเลยวะ อย่าบอกนะเราโยนผิดไปอีกอันหนึ่งอะชิบหายแล้วไง กูกลับไปธนาคารด่วนๆเลยเนี่ยไปธนาคารด่วนๆเลยโยนผิดอันไอ้บ้าเอ้ยเอาเลยครับผมได้เวลากลับธนาคารของเราครับผมนะฮะซึ่งไม่ต้องใช้เวลาอ่าพอสมควรเลยฮะบินก่อนนอน แม่งเอ้ยไอ้บ้าแม่ง เอาเอาค้างเฉยเลยเดี๋ยวจะกลับไปเอาคืนก็ คุณพระคุณเจ้าก่อนนะเดี๋ยวเราจะบินกลับไปธนาคารก่อนคุณผู้ชมแม่ง ถือแบงค์ร้อยเลยนะฮะ อันนี้ไม่ถือดีกว่าถือปืนพกนะฮะปืนพกนี่จะเป็นอะไรที่ดูดีมีออร่าหน้าไม่หมองครับผม หวังว่าธนาคารคงจะยังไม่มีใครเก็บของเรานะฮะ อันนี้บินมาแบบว่าเห็นแต่สีขาวไปหมดเลยครับเอาละครับผมมาแล้วฮะเดี๋ยวไปดูที่จุดเดิมก่อนนะผมไม่รู้ว่าโดนรีไปหรือยังนะเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ ในกางเกงเราวะ มีบ้างกางเกงเรา อ่าเราลองไปหาดูครับหรือว่าผมหายตั้งแต่ part ที่แล้วก็ไม่รู้นะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูบินก่อนบินเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมมึงเอาใช่ไหม เอาเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมได้ได้ได้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้นะฮะ ได้ลูกรัก มาครับมาครับมาครับผมมาครับมาฮะ มาเลย come on guys come on dude เอายิงไม่ออกวะ ยิงไม่ออก โอ้เดี๋ยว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  ครับผมมานี่ครับมานี่ครับผมมานี่ครับคุณตายแน่นอนฮะผมบอกไว้เลยนะครับผมณจุดนี้ กางเกงอะทหารใหม่บ้าอะไรวะเนี่ยไม่เอาโอ้ แม่งหลอยกำลังเก็บของเลยได้คุณผู้ชมฮะไปล้างแค้นขึ้นก่อนแล้วคุณผู้ชมธนาคารอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะธนาคารอุ้ยค้างด้วยนะคุณผู้ชมครับ อ่าธนาคารนี้อ๋อยังไงลาเต้เดทเลยฮะเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ไอ้น้องรัก อันนี้ก็สุดแล้วหมดไปแล้วครับผมคุณผู้ชมโอ้โหไม่น่าพลาด ไม่น่าเลยลูกโอเคเราจะใช้ minigun ยิงแม่งกันฮะ เออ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 ยิงยิงยิงทำไมสู้เราครับสู้ครับ โหโอเคไปลาเต้เดทแล้วฮะเพราะว่ามันต้องมานั่งเก็บของอยู่แน่นอนครับผมนะฮะไม่รู้ตัวแล้วบังอาจมาฆ่าไอรอนแมนได้อย่างไรครับผมไม่รู้แล้วรู้จักโทนี่สตาร์เปล่าไอ้น้อง <laughs> เอาละเว้ยถึงแล้วฮะ บินมาแล้วจ้าเดี๋ยวมึงเจอมันเก็บของอยู่แน่ๆครับคุณผู้ชมฮะเชื่อผมเลยนะฮะ เอาไปไหนวะ สงสัยมันต้องไปแอบอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะฮะ มีของอะไรเก็บปะวะของเราอะ มีปืนลูกซองครับผม แล้วก็ลูกพีชนะครับ Firestorm รองเท้า เดี๋ยวเราไปตามล่าหาไอ้หน้าหนอนก่อนดีกว่า บังอาจยิงเราได้ไงฮะ ต้องอยู่ด้านบนแน่ๆอ๋อนี่ไงนี่ไง ไปไหนครับไปไหนครับคุณไปไหนครับ โถ่เอ้ยนึกว่าจะแน่ มาได้ไปได้ เอาดิเอาดิครับผมมาจะมาบินแข่งกันมาล่ะฮะไอ้ลูกรักนะนะ แหมกางเกง Firestorm เรานี่ไม่น่าจะหายไปไหนนะ มันก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ไม่ผ่านแล้วช่างแม่ง โอเคเดี๋ยวเราอ่ากลับ spawn เพื่อไปซื้อนี่กันดีกว่าครับผมผมว่าผมจะไปซื้อกระสุนปืนในนี่นะ กระสุนปืนเลยนะกระสุน วี เอส เอส ครับผมนะคุณผู้ชม ยิงแม่ง นี่แม่งอ่าฮีโร่นี่แม่งเกลื่อนไปหมดเลยนะครับผมโอเคช่วงแรกๆนี่แม่งน้อยมากช่วงนี้ก็เยอะเลยนะฮะโอเคเอากลับไป spawn นะผมไป save ก่อนฮะ ไปซื้อกระสุนปงกระสุนปืนเอานะครับ อันนี้ทิ้งครับผม เสื้อกากๆโง่ๆนะฮะ ก่อนก่อนทิ้งไงดีวะ Desert Eagle เราไม่ใช้ปืนพกอยู่แล้วครับ เท่ยังไงกูไม่ใช้กาก เอาละ ใครวะ ยิงจากตรงไหนอะ ยังไม่เจอเลยนะเฮ้ยโอเคไป safe ก็ได้ครับผมนะอยู่ safe ปลอดภัยกว่าครับผม เราน่าจะเข้าเขต safe ไปละตอนนี้นะฮะ เอาละครับผมเข้าเขต safe zone เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโคเคนก็มีครับผม Kit Vector ไม่ใช้ครับผม Firestorm แล้วก็หายไปฮะ กระสุน วี เอส เอส เราก็อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ เนี่ย หรือว่าไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่นะฮะแล้วตอนแรก อ่า fuck เดี๋ยวเราไปซื้อกระสุนปืน วี เอส เอส ก่อนครับผม ร้านขายกระสุนปืนอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนี่มันโซนอะไรไม่รู้ฮะเราเข้าไม่ได้ เดี๋ยวก็หาร้านขายปืนครับนี่ไงร้านขายกระสุน เข้าทางไหนวะเนี่ย เข้าทางนี้นะคุณผู้ชมโอเคเข้าไปช้อปปิ้งกระสุนปืนกันดีกว่าครับผม ร้านขายกระสุนแล้วไหนกระสุน วี เอส เอส ของเราวะเนี่ย มันจะเป็นทรงประมาณไหนวะลืม สงสัยจะไม่ก่อคลิปดูนะฮะล้อเล่น เอ่อ วี เอส เอส วี เอส เอส ผมขอหาดูนะผมไม่รู้ว่าอ่าเป็นแบบไหนนะฮะตอนแรกนึกว่าเป็นอันนี้นะจริงๆไม่ใช่นะผมคุณผู้ชมฮะ อืม ร้านขายกระสุน อันไหนไว้ให้ตายเจ้าพระเจ้าจอร์จ พระเจ้าจอร์จ นี่ก็เป็นร้านขายปืนแล้วฮะคุณผู้ชมโอ้เชียดมี วี เอส เอส ไหมอันนี้ ขอดูว่าผมว่าไหนมีปืน snipe หรือเปล่านะฮะปืนแบบเราอะนะ เอ่อ อันนี้ไม่มีนะโอเคอันนี้ครับ อันนี้ผมเดาว่ามีหรือเปล่า มันก็ไม่มีอีบ้าเฮ้ยอันนี้ครับผมมีปะ อันนี้ก็ไม่มีเช่นกันนะฮะอันเนี้ย ไม่มี ไม่มีก็คงต้องมีสักอัน ทำไม ปืนมันหายากจุง ไม่นะนี่ไงเจอแล้วดากูนอฟไอ้ที่นี่มัน วี เอส เอส Vitores อีบ้า เฮ้ย แล้ว วี เอส เอส Beatles ของเราหายไปไหนครับ นี่ไง เอานี่มันดากุนดอฟอีกจุ๋ยบ้าเอ้ยแล้วมันไปไหนวะ กระสุนปืนที่สงสัยต้องซื้อในเว็บนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวลองเข้าเว็บดูดีกว่าว่าเรามีเงินหรือเปล่านะ เพราะผมจำไม่นี่ไม่ได้ด้วยผมว่ามันต้องใช้อะไรซื้อนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเว็บครับผมไม่เจอในเว็บหรอกเดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกรอบนึงฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันครับผม เลยครับผมตอนแรกเนี่ยผมว่าจะเข้าเว็บไปนะฮะแต่ว่ายังหาเว็บไม่เจอในตอนนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกับคนก่อนดีกว่านะฮะ เอาดิเอาดิเอาดิยิงก็ไม่โดนใครเลยฮะตอนแรกก็ฆ่าไปได้ประมาณสองคนได้นะครับแล้วก็เมื่อกี้เหมือนเจอโปรด้วยเนาะเออขนาดเซิร์ฟเวอร์นี้เขามีอ่ามีฮีโร่ให้ซื้อนะเนี่ยยังจะมาโกงกันอีกให้ตายเลยพระเจ้าจอร์จ นะนี่มันแย่จริงๆเลยนะพวก แย่จริงๆเลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะฆ่าตัวนี้ให้ดูนะฮะ อยู่ไหนวะนี่ไง นี่ไง นี่ครับผม นี่ฮะ จะยิงให้ดูครับผมคุณผู้ชม อืมไม่โดนครับผม ไม่โดนฮะ เรา reload ครับผม อย่าไปรีรออะไรฮะ นี่ยิงผมไม่โดนแน่ๆ sniper มันเอาไม่ตาย โดน วี เอส เอส ยิงไปนะผมรู้ว่าดากูนอฟก็ไม่แน่ใจนะฮะ ตายไปแล้วฮะ ตายไปแล้วฮะคุณผู้ชมโอเคมีใครจะ fight อีกไหมครับมีไหมฮะ อ้าวโดนยิงเฉยเบยเฮ้ยมันยิงเราได้ไงนะอ้าว ออกยังไม่ได้เลยฮะคุณผู้ชมครับอ๋อ นอเสียดาย วี เอส เอส มากเลยเนี่ยกระสุนหายไปอ้าว สวัสดีจ้าเอ้ยนี่ออกมาแล้วออกมาแล้วเอาแล้วโอ้โหวิ่งไวจังนะฮะนี่ไง เดี๋ยวจะลองยิงครับยิงยิงยิงจะโดนใครวะไม่น่าโดนปะเออประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราก็จะหาคนยิงกันฮะ มีใครไหมนะ มีใครจะไฟกับเราไหมเนี่ยเออเออนี่ไงไอ้นี่โปไอ้นี่โปนะฮะเออ นะครับผมยิงให้ดูครับยิงโปไอ้โปไอ้นี่ก็โปเดี๋ยววิ่งวิ่งไวเกินเปิดโปนะฮะไอ้พวกโปเนี่ยเฮ้ย เรื่องผมนี่ครับเติมก็ไม่เติมนะได้ฟรีเนี่ย ยิงยิงกาดยิงกาดไหมกาดไหมกาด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 รถคิดว่าเร็วมากรถอ๋อรถกาดอย่างงี้ฮะ ตายไปตายตายไปตายเราจะปิดทั้งถนนนะผมแล้วก็ยิงงี้ฮะ ยิงศูนย์กลางติดเลยฮะ เอาโดนเลยเอ้ยไอ เอ เค นี่แม่งโคตรโหดเลยมันยิงสไลด์ใส่เราได้ด้วยฮะ เออเร็ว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  อย่างเงี้ยต้องยิงเงี้ยผมเนี่ย นี่เป็นไงเป็นไง เอาไปเลยเอาไปเลยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยิงกาดกาดกาดยิงครับกาดยิงฮะ กาดยิงถนนนะผม เอาติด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 โอเคไปธนาคารดีกว่าผมเนี่ยจะวิ่งไปอย่างนี้แหละเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่หน้าตาดีพอสมควรเลยผมโอ้โหยังไวอ๋อ อ๋อเหมือนขับมอเตอร์ไซค์อ๋อ โอ้ตกโลกนะฮะเหมือนแอดมินเซิร์ฟเวอร์นี้ผมรถอย่างไวฮะแอดมินเซิร์ฟเวอร์นี้ถามว่าขับอะไรผมขับ <laughs> บอกได้เต็มคำเลยครับขับ เอส พัน อาร์ แบบนี้เป็นไงหล่อปะล่ะอ๋อเสียงท่อเสียงท่อครับผมอ๋อท่อบ้านป้าเนี่ย <laughs> ต้องออกเป็นตดๆเนี่ยอย่างกับสูบเดียวเนี่ยสูบเดียวแล้วใกล้พังอะไรอย่างงี้นะฮะโอเค อุ้ย อ่า นะนะอ้าว โห กำลังมันเลยนะถ้าเกิดมีทางยาวๆแล้ววิ่งงี้วิ่งมันเลยเนี่ย ก่อนไปไหนบ้างวะ สวนกัญชาธนาคารอีกร้อยกว่าเมตรฮะ ต้องบินได้ดิเดี๋ยวๆแม่งยิงกันใหญ่เลยเว้ยยิงกันใหญ่เลยเว้ย อ่า Firestorm นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะใส่ชุด กำลังจะใส่ชุดเลยอ่ะผี เออเดี๋ยวมีเรื่องไอ้น้องนะครับโอเคเราก็จะวิ่ง เฮ้ยเราบินไปธนาคารดีกว่าเราบินไปธนาคารครับ เดี๋ยวต้องไปดูนี่ด้วยว่าอ่าในไอ้นี่เราอ่ะในคลังเราเนี่ยมีกางเกงของ Firestorm หรือเปล่านะครับหรือว่าเมื่อ part ที่แล้วผมทำหล่นไว้ก็ไม่รู้นะผมจำไม่ค่อยได้เลยฮะโอเค part ที่แล้วเราไม่ได้เล่นตัวนี้นี่หว่า ร้านขายกุญแจ ร้านแรกลูกแก้ว อ๋อร้านคลังอยู่นี่ครับผมนะเป็นคลังนะฮะ
รองเท้ากับหัวอะไรอ่ะ
แม่งคนอย่างแน่นเว้ย ร้านคลังหนึ่งครับ
รองเท้ากับหัวอะไร
มี Firestorm มีวะ The Flash Black Canary คลังสองอ๋อมีไง กางเกง Firestorm อยู่นี่ฮะ เสื้อ
ต้องการอะไรเรา
Firestorm นี่เจอกางเกงละ
ได้ยินไหมเนี่ย
ใส่เลยฮะใส่เลยนะฮะนี่นี่นี่
ฮัลโหลต้องการอะไร
เออเออ วู้ฮู้วู้ บินได้เลยผมนะแล้วก็ปล่อยพลังได้ด้วยนะฮะเออ ปล่อยยังไงวะ กดอะไรวะเนี่ย เอ้ยอ๋อกดนี่ครับผมผมตั้งไว้เป็นคอมมานะฮะ ส่วน เอ่อ alternate กด ผมไม่กด alternate ดีกว่าครับผมขอปรับเป็น alternate ก่อนฮะ คอมมาคอมมา เป็น alternate ครับอันนี้ก็ มีแทนฮะอ่านี่ครับผมเนี่ยปล่อยนี่ฮะเออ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 ปล่อยพลังไฟใส่ครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งค้างเลยเอาเลยครับตอนนี้ผมตั้งเป็นตัว G เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมนะตัวไอ้นั่นมันมันไม่ถูกกับเราผมนะแม่งทำให้เราค้างได้นะครับโอเคบินมาเลยวู้ฮู้อย่างมันฮะปล่อยพลังไฟด้วยครับสุดยอดกด G นะตอนนี้ผมปรับเป็นกด G ครับผมเนี่ย เป็นการประผ่านที่สุดยอดฮะเป็นอะไรที่โคตรโหดโอเคไปส่วนเอ้ยไปธนาคารดีกว่าครับผมไปเผาคนกันนะฮะเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ จริงๆนี่อยากซื้อปืนไอ้นี่ก่อนนะเนี่ยแม่งแต่ว่าซื้อไม่ได้ให้ขายปืนผมมีเงิน เก้าพัน สนใจกดเจ็ด เก้าพัน ในเกมเหรออ่ะ เฮ้ยมีแต่ปืนเนี่ยนะขายได้สักแสนหนึ่งได้ไหมเนี่ย เอ๊ะว่าจะเอาเงินไปตีจุดๆน่ะจงเติมคำในช่องว่างครับผมใครรู้ก็คอมเมนต์เลยนะฮะ <laughs> โอเค let's go dude จะไฟครับพร้อมบวกครับผมพร้อมบวกฮะ เจอแล้วกูเจอแล้ว นี่เราเรานี่เราอ้าว เฮ้ยไอ้กัปตันอเมริกาเดี๋ยวเดี๋ยวรู้นะเดี๋ยวรู้กัปตันอเมริกาใช่ไหมเราจำมันไว้นะฮะไอ้กัปตันอเมริกา ลาเต้เดทบ่อยเลยเราเนี่ย <laughs> แม่งลาเต้เดทเป็นมาเล่นเลยนะฮะ <laughs> ไอ้เมื่อกี้เดี๋ยวเราต้องไปหล่อยมันไปคุณผู้ชมครับเราต้องแอบไปหล่อยมันนะฮะ แล้วก็จัดการโป้งเข้าหัวเลยนะหมายถึงมันเข้าหัวเราอะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็จะเนียนๆไปครับผมผมอยากเป็นตัวจิ๋วว่า ว่าจะไปเนียนๆยิงสักหน่อยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าชื่อมันไม่น่าจะขึ้นนะผมว่า ได้เวลาแล้ว ก็จะเล็งหานะผมมันอยู่ไหนฮะ เจอแล้วครับเจอแล้วครับ แอบไปนี่ครับผมแอบไปนี่ฮะ เออเออเข้าหัวไปดิ มันเห็นเราแล้วฮะก่อนมันตายมันมันมองหน้าเราอยู่ <laughs> เห็นป่ะเมื่อกี้ นั่นครับคุณผู้ชมครับเจอเลยฮะ นั่นนะครับเออเออ โดนปะวะหรือว่าไม่ตายอาจจะโดนนะฮะแต่ว่าไม่ตายครับผม อะไรวะ เออ ตายไปทันทีครับผมตายทันทีฮะ หรือเจ๊จะยี่แปดจะยิงใครอีกครับผม มีใครยิงบ้างวะเนี่ย ไปแอบจุดอื่นดีไหมเนี่ยไปแอบจุดอื่นดีกว่าครับไปแล้วฮะ โปรวิ่งหาแลกชุดรถสนกดห้าไอ้บ้ามึงก็โปรมาแลกของคนอื่นได้ด้วยเนี่ย ไอ้ตายเดี๋ยวไปเจ้าจอร์ดนะครับเดี๋ยวเล่นโปรเลยครับผมนะถ้าเกิดคุณโดนแบนมาเนี่ยคุณเติมเงินมากี่บาทก็แล้วแต่นะฮะคุณต้องจ่ายให้มีประมาณแสนหนึ่งครับผมนะถึงจะปลดให้นะครับ เออประมาณนี้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดคุณเติมเงินไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะโปรนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่โคตรโกงครับผมนะฮะ นะประมาณนี้เดี๋ยวเรารอดักคนก่อนครับผมจะแอบอยู่นี่ก่อนนะ เอาเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ถึงเวลาของเราแล้วครับ เดี๋ยวเวลาค่ำคืนนี้ผมจะมาฆ่าคนฮะก็อาจจะกระตุกบ้างขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ แอบอยู่เลยว่าแอบอยู่นี่ดีกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งกระตุกสิลูก เดี๋ยวพี่ก็โดนยิงตายหรอกนะลูกรักนะครับ ตรงนี้ไม่มีคนนะฮะก็จะขึ้นไปดูบนหอฮะ หอคอยนะครับเจอเจอคนเจอคนเจอคน
โทเลยนะฮะก็วันนี้มาอยู่กับ skin อะไรก็ไม่รู้นะครับผมผมเอาตัว Rivth H H ยี่สิบแปดเข้ามานะฮะซึ่งไม่เป็นตัวของใครก็ไม่รู้
อืม ไม่โดนว่ะ
ต้นไม้โลกสามารถมาขอพรได้ที่ท่านเทพนะครับท่านเทพโอ้ท่านเทพคนนี้ครับโค
เออ แม่งไม่โดนครับคุณผู้ชมครับ
sexy lady ดีครับพี่ลินพอดีครับพี่ลิน
ก่อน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 ใครวะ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  เออ
คุณสลามครับผมหน้าตาหล่อเหลาเฉียวเนาะ
เอาดีพอตเตอร์พีวีตายไปแล้วตอนแรกยิงเรานะฮะ
โอเค ก็อันนี้คือกล่องสุ่มจากพี่เทพนะฮะ
โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครยิงอะใครวะใครใครยิงใครวะ
เปิดเลยครับ
โอ้โอ้ของใครตกวะ
ได้อะไร รู้สึกเหมือนมีแคสด้วยนะรู้สึก
เดี๋ยวเสียงยิงจากไหนวะเนี่ย
ใช่แคสป่าวะ
ก่อนนะครับ
ได้แอปเปิลทอง
ไหนวะไหนวะยิงให้ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
โอ้โหได้คอนมาฮะ
อันนี้รู้สึกว่ากำลังมีคนขึ้นมานะคุณผู้ชม
ไอเทมนี้สามารถแลกไอเทมเติมเงินได้ใช่หรอโหเช็ดเค
ก็เดี๋ยวเราจะรอทางขึ้นนะฮะ
โอ้โห
ว่าจะมีใครขึ้นมาหรืออะไรหรือเปล่าแต่โอเค
สุดยอดรับได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับผมสุดยอดฮะ
เดี๋ยวเราเข้าไปยิงกันดีกว่าครับเข้าไปยิงกันก็ให้เกียร์มาเลยฮะ
ตีคูพิกเซลนะครับผมนะห่ลายๆคนก็เชื่อไว้ว่าแม่งต้องอ่านตามนะเพราะว่าแม่งเก่งอังกฤษกันนะฮะเดี๋ยวนี้
ใช เลย โดนใจฉันเลย
เออ ผมเชื่อว่าที่เด็กกว่าผมเนี่ยนะฮะหลายๆคนเนี่ยแม่งเก่งอังกฤษโคตรๆนะฮะโคตรพ่อโคตรแม่เลยฮะ
ไม่มีน้อยไป ไม่มีมากไป ประมาณนี้เลยมีคนนะคนคนเห็นคนเห็นคนนะ
สำหรับคนที่เรียนภาษาอังกฤษอยู่ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะเออนะครับแล้วก็
ก่อนเดี๋ยวเจอเดี๋ยวมึงเจอ
ผมอ่านอะไรผิดก็มาสอนด้วยนะครับบางคนแม่งสอนผมถูกก็ไม่เป็นไรนะบางคนแม่งสอนกูผิดไง
ขอดักยิงตรงนี้นะฮะ โอ้ของเต็มไปหมดเลยว่ะ แป้งอะไรก็ไม่รู้ช่างมันฮะเราคงไม่เก็บของอะไรเพิ่มเติมนะ
โคตรกวนตีน
part นี้
กินแอปเปิลทองแอปเปิลทอง
ก็ถ้าเกิดเมื่อกี้มีคลิปเสียงของผมแทรกเข้ามาขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะ หรือว่าคนในบ้า โอเคเดี๋ยวหายิงคนตรงนี้แหละเดี๋ยวจะดักยิงคนจากตรงนี้นะครับ รำคาญลาเต้เดเดี๋ยวผมขอเอาออกแป๊บนึงฮะ โอเคเอาออกเรียบร้อยแล้วครับผม คนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่เห็นนะต้องอยู่ใกล้กว่านี้ครับผมนะอยู่ตรงนี้ดีกว่า จะเห็นไหมวะ หวังว่าคงจะเห็นนะฮะ ลองส่องดูกัน ไม่เจอว่ะ เราลองบินมาขึ้นมาบนนี้ฮะ บนนี้จะเห็นปะวะ เราก็ลองแอบแอบดูบนนี้ฮะ คนมันคงแบบว่าไอเนี้ย คงไม่สังเกตขึ้นมาบนต้นไม้หรอกนะฮะ ส่องดูว่าผมมีชื่อใครหรือเปล่าครับ เจอแต่ไอ้ร้านนู่นนี่นั่นมากมายเนี่ย ไม่เจออะไรอื่นหรอกนะฮะ ตรงนี้เดาว่าไม่มีแล้วนะครับผม ลองขึ้นไปดู อ๋อ นี่ไง บินว่อนเลยฮะ แม่งบินว่อนเลย แม่งวิ่งว่อนไปหมดเลยครับ เดี๋ยวไปอยู่บนต้นไม้ต้นนี้ดีกว่าเดี๋ยวนะ จะได้ดักยิงมันได้นะครับผม ถ้าเกิดมันนิ่งเมื่อไหร่มันโดนเรายิงแน่ๆฮะ ไม่ต้องห่วงนะ มึงโดนยิงแน่ๆนอนนะฮะ ได้แน่นอนด้วยนะ โอเค อ่า อันนี้มองไม่เห็นนะ ต้องไปใกล้กว่านี้ฮะ ใกล้กว่านี้ ตรงนี้ตรงนี้ โอเค วันนี้แหละดีเลยนะครับ บรรยากาศดีมากฮะ แบบนี้ โอเค เจอเลยครับ อืม ตายไปเด้ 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 นะฮะ รู้เหลือง พอตเตอร์นี่โดนเก็บไปอีกแล้วนะฮะ คุณผู้ชม เออ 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 เรา เรารอยิงคนบนเนี้ย เหมือนมีคนเก็บของอยู่นั้นแหละ ยิงไปไม่มีอ่ะ ไม่โดนเนี่ย เกี่ยวผมเจอคนเก็บของหรือเก็บอะไรสักอย่างอยู่ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้ว่าตาฝาดไปหรือเปล่านะ เจอแล้วข้างล่าง อยู่ข้างล่างนี่หว่า อยู่ข้างล่างนี่หว่า เอาไม่โดนเหรอ อะไรวะ เจอแล้ว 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 ไปไปไหนซะแล้ววะ มันมองเห็นไม่ถึงอ่ะ ยิงอยู่ใกล้ยิ่งเห็นครับ ยิงอยู่ใกล้ยิ่งเห็นนะฮะ หุ่นยนต์นี่หายไปแล้วนะครับผม หุ่นยนต์หายไปแล้วฮะ แอบเนียนๆดีกว่า หุ่นยนต์แม่งหาย โอ้ยตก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  ไม่ดีลงไม่ดีตกไม่ดีฮะ อยู่ที่ต่ำมันจะไม่ดีครับผม อยู่ที่สูงนี่มันจะยิงง่ายนะครับผม โอเค ไอแอบนี่แอบนี่ โอเค นี่นี่ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม ก็เล็งหาคนเลยครับ พยายามมองด้วยตาเปล่าก่อนนะผมนะ ก่อนที่เราจะยิงคนอื่นเนี่ยนะฮะ ก็ต้องมองด้วยตาเปล่าก่อนค่อยเล็งยิงนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรายิงไกลๆเนี่ย เรา เราไม่เล็งนี่ยิงอาจจะไม่โดนนะครับ แล้วแต่ความแม่นของคนด้วยแหละ ผมนี่ยิงไม่ค่อยจะโดนใครอยู่แล้วนะฮะ บินไปดูเดี๋ยวด้านบนมีใครเปล่าวะ มีใครเปล่า มีใครเปล่าวะ ไม่มีจริงเหรอ ไม่มีจริงเหรอ ก็อาจจะไม่มี ไม่มีคนก็เป็นได้นะครับ ด้านล่างอะ โอเค ไม่รู้ว่าผมเราต้องส่องดูครับ ขอส่องหน่อยนะ ขอส่องนิดนึงเนาะ เฮ้ย ไม่มีคนเลยเว้ย ไม่มีคนเลยเว้ย หรือว่าเราประกาศว่าเราอยู่ธนาคารดีวะ นี่ไงมาแล้ว แม่งมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันเห็นเราแปลว่ามัน มันโปรนะครับ ถ้าเกิดมันจะขึ้นมาเนี่ย นะครับ มันรู้อะ มันรู้หรือเปล่าคุณผู้ชม บินมานี่ครับ บินมานี่ฮะ ไปปล่อยไฟใส่มันดีไหมเนี่ย ปล่อยไฟ เหมือนมันรู้ว่าเราอยู่นี่เลยครับ เออ เอาละครับเฮ้ยปล่อยพลังใส่มันดีกว่าไอ้เหี้ยมึงเจอนี่ เจอนี่หน่อยเป็นไงเออเออเออนี่ครับพ่นไฟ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 เออเป็นไงเจอไฟพ่นใส่ไปเลย <laughs> เออรู้เรื่องนะฮะรู้เรื่องเลยนะครับพ่นไฟเดี๋ยวคนแม่งมันดีว่ะเดี๋ยวไปพ่นใส่ปลาฉลามดีไหมเนี่ยเออปลาฉลาม ใช่เลยเดี๋ยวขอไปบอกปลาฉลามก่อนนะฮะเมื่อ part ที่แล้วนี่เราตายเพราะบ่อปลาฉลามนี่โคตรบ่อยนะครับ บอกเลยว่าโคตรละบ่อยเลยฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่บ่อฉลามครับผมโอเค let's do it เอ้ยทำไมมันไม่ขึ้นวะผมจำได้ว่ามันมีนะเออจำได้ว่ามันมีบ่อปลาฉลามอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งนี่แหละนะครับแต่ว่ามันเจอแต่บ่อกุ้งอ่ะไม่เจอบ่อปลาฉลามเลยวะ เฮ้ย เอาละครับเราลองเดินมาตรงนี้ก็ได้นะฮะเมื่อ part ที่แล้วยังเห็นอยู่เลยนะเฮ้ยไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องอะไรอย่างงี้นะครับผมนี่ไงเจอแล้ว นี่ไงนี่ไง โทษทีนะน้องโทษทีลูกรักโทษทีลูก โทษทีลูก โทษทีนะฮะคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กครับผมเนี่ย คุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กผมขอโทษครับ ขอโทษนะครับคุณขอโทษด้วยครับ ขอโทษด้วยฮะ ลาก่อนนะผมขอให้โชคดีครับเผาแม่ง ไปลองเผาปลาฉลามดีกว่ามีคนอยู่แถวนี้ไหม เออเออเผาปลาฉลามอุ้ยแทบตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาฉลามมันโหดอะไรขนาดนี้ปะเนี่ยอะมันกัดโคตรแรงฮะคุณผู้ชม เออโอเคเราดักยิงคนตรงนี้ก็ได้แล้วเนี่ยอ่าดักยิงคนตรงนี้ดีกว่าฮะ แม่ไอตัวนี้แปลว่ากากอะเนี่ย มันบวก damage นะผมเนี่ยฮะแล้วก็ต่อยเวลาเวลาต่อยจะกระเด็นนะครับผมแต่ว่ามันไม่บวกเลือดไงประเด็นฮะ ผมจะลองดักยิงคนอยู่ตรงนี้นะครับผมนะฮะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็จะเงียบแป๊บหนึ่งครับผมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวตัดมาตอนที่ มีคนมานะฮะแต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ โอเคกลับมาแล้วฮะผมก็ไม่รู้ว่ามีคนมาหรือเปล่าแต่เราจะลองไปดูก่อนนะฮะ ซึ่งถามผมว่าผมโดนยิงปืนยิงเนี่ยนิดเดียวผมก็ตายแล้วนะครับผมเพราะว่า แต่เมื่อกี้ปลาฉลามกัดนี่กูแทบตายเลยนะฮะ เจอคนแล้วปะ ไม่เนียนนะลูก ไม่เนียนนะ ไม่เนียนนะครับคุณอาร์มซ่าครับผม ลาเอาเชี่ยกระสุนหมด คิดว่าคุณจะรอดพ้นนะฮะ คุณไม่รอดพ้นนะครับผมผมบอกเลยว่าคุณไม่รอดพ้นนะฮะ คุณไม่รอดพ้นแน่นอนครับผมนะฮะ <laughs> คุณไม่รอดพ้นนะโหอะไรวะเนี่ยมานั่งยิงเด็กเอ้ยมันต้องมีคนมาแถวเนี้ย ใช่เราก็ต้องไปดักแม่งตั้งแต่แม่งเดินมาเลยนะฮะ safe อยู่นู่นใช่ไหม safe อยู่ตรงนู้นเราก็จะเดินตามทางตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคใครมาโดนแน่ๆโดนแน่ๆอ่าวอนซะแล้วรู้ไหมที่นี่ใครคุมไหมน้อง เออ เดี๋ยวสวัสดีพวกสวัสดีสวัสดีสวัสดี ไปไหนแล้วพวกไปไหนพวก อ่ะอ่ะไม่ฆ่าก็ได้เอาเอาละถือปืนจ้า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 ตายแน่แน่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 ตาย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 เออเฮ้ยไม่ เราตายเองเหรอเนี่ยโอ้โหสามไม่ใช้ปืนยิงนะเนี่ยโอ้ my goodness โอเคนะครับผมเอาแล้วผมตอนสุดท้ายนี้เดี๋ยวเราก็จะไปสวนกัญชาไม่ใช่ไปธนาคารกันนะผมเป็นที่สุดท้ายนะฮะเราก็ไปธนาคารทั้งคลิปแหละเนาะโอเคก็ part นี้เราก็มาเล่นกันเรื่อยเปื่อยเว้ยนะฮะฮ่าฮ่ากินเกียนนะกากากโง่โง่เง่านี่กูด่าตัวเองนะเนี่ยนะครับผมโอเคเดี๋ยวก็ไปยิงคนต้องหน่อยด้วยกันนะผมนะฮะไปหาเรื่องตายหาเรื่องตายครับผม เดี๋ยวนะขอให้คุณผู้ชมเห็นพื้นหน่อยแม่งเหมือนอยู่ดาวดาวอังคารหรืออวกาศอะไรอย่างนี้เลยนะฮะแม่งมองไม่เห็นส้นติงอะไรเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราก็จะให้ map มันโหลดครับผม จะได้มองเห็นคนได้นะฮะ มาบินไปนู่นเลยดีกว่าใครจะไฟเราได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะ พยายามกดชิปไว้นะผมจะได้ไม่มีคนมายิงเราได้นะฮะ ถ้าบางคนไม่โปรนะ ด้านล่างก็ไม่มีคนนะฮะเดี๋ยวเราจะเรียกตีนมานะครับผมไม่ยากครับผมไม่ยากฮะ ไม่ยากจริงๆไม่ยากไม่ยากจริงเดี๋ยวแม่ก็มาเราก็ไปแอบตรงอื่นนะครับเช่นตรงนี้ครับผมแอบนี่เลยฮะ นี่ นี่ ริวทีเฮชยี่แปดอยู่ครับอยู่ใหม่พี่อยู่ใหม่ครับพี่คือจะบอกผมว่าอยู่ใหม่เหรอหรือว่าถามว่าอยู่ไหมพี่นะคืออีหยังวะอธิบายให้กระจ่างหน่อยเซ่นะครับแล้วก็จะด่าคนไปตรงนี้นะฮะ ใครขึ้นมากูยิงแน่ๆบอกเลยกูยิงแน่ๆโอเคแล้วก็จะแอบไว้บนนี้นะฮะ ใครมาจุดอื่นก็จะยิงมันนะเออ เดี๋ยวรอดักคนมาก่อนนะผม ผมก็รอมาประมาณพักหนึ่งแล้วผมนะคนเทพๆน่าจะมากันแล้วล่ะฮะ โอเคคนเทพๆน่าจะมาแล้วนะฮะ พยายามกดชิปดูแล้วก็ดูตรงตีนเราไว้นะผมว่ามีใครมาหรือเปล่านะ เออ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดมันมามันก็จะมาทางนี้ครับผมจะเดินมาทางนี้ฮะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่มีใครมาเลยนะ คนเนี่ยไม่มีแต่ถามริวเทสยี่แปดอยู่ไหนครับผม ต้องให้กูประกาศอีกใช่ไหมว่า อีกรอบก็ได้ นี่นะ เหยียบเหยียบเหยียบเหงาเหงาเหลือเกินอยากตนยิงอยากตนยิงรู้เรื่องรู้เรื่อง รู้เลยอย่างเงี้ยนะฮะโอเค รีบมาแอบตรงนี้ดีกว่านะครับผมโอเคเย้บีชแอบหลังนี้ฮะ แอบหลังนี้ก่อนนะ Facebook ผมเองครับผมนะฮะไม่ต้องสงสัยอ่าสงสัยเอ้ยมาแล้ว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 เห็นแล้ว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  เมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเห็นปะ มันใส่เสื้ออยู่ไหนวะมันมันหรือว่ามันเดินไปข้างล่างแล้วครับผมไอ้เมื่อกี้น่าจะเป็นโปรนะเพราะว่าผมเห็นมันวิ่งไวโคตรเลย ชุดอะไรก็ไม่ได้ใส่นะแต่เสือกวิ่งไวนะฮะ
สวัสดีครับพี่ดิวครับสวัสดีครับ
ให้บอกพี่ริวสวัสดีครับแล้วเห็นกูใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับพี่ดิวครับ ผมอยู่ข้างหลังพี่ครับผมอยู่ข้างหลังพี่ครับ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ แม่งเจ๋งว่ะ
ฮัลโหลพี่ครับพี่ครับ
เย็ดเก้ไปหายไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย อยู่ไหนวะ
เออ
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
ใช่พี่ดิวปะเนี่ยใช่พี่ดิวปะเนี่ย
อยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคนะครับแม่งมีคนหายตัวได้ด้วยเหรอแม่งเจ๋งว่ะมันใส่ชุดอะไรวะเนี่ยโคตรเท่เฮ้ยใส่ชุดอะไรวะใส่ชุดอะไรอ่ะ
จุดไหนครับจุดไหนครับ
หายตัวได้ไงวะ
จุดไหนครับพิมพ์จุดไหนครับ
เอาเอ้ยใครยิงใครยิงกันวะใครยิงวะเดี๋ยว ใครมันยิงกันฮะมันเกิดการยิงกันนะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราก็จะมายืนเอ่อ ตรงไหนดีนะ ช่างมันเถอะโอเคผมก็ <laughs> โอเคเราไม่ได้ยิงใครครับผมนะฮะก็เอาเป็นว่า part นี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะผมสำหรับ part นี้สวัสดีครับผมโอเคฮะขอบคุณที่รับชมด้วยผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกูก็ตายแล้วด้วยนะครับสวัสดีครับผม